ยี่สิบแปด เอส ดี มาดูมวยมันมวยดี โยโย่ มวยไทย กูเป็นฟ้า
สำหรับเพชรตาปีมกรุงเทพธนบุรีชกมาทั้งหมด หกสิบเอ็ด ครั้งชนะสี่สิบครั้งนะคะ
ช่องนี้แหละช่องนี้แหละ
แพ้เพียงยี่สิบครั้งและเสมอ
ช่องสามยี่สิบแปดเอสดี
หนึ่งครั้งค่ะ
มวยไทยกูเป็นฟ้า
แหมวันนี้สาวไทยเราฟิตจริงๆค่ะ
คุณจะเป็นใครคุณจะเป็นใคร โยโย่ คุณจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญโยโย่ มาดูมวยมันมันกันในช่องนี้แหละช่องนี้แหละช่องสามยี่สิบแปด เอส ดี มวยไทย กูเป็นฟ้าโย มาดูมวยมันมวยดี มวยไทยมาดูมวยมันมวยดีมวยดีมวยดีมวยมัน มวยไทย กูเป็นฟ้า
สาวสวยคนนี้นะคะ ได้มาถึง
ช่องนี้แหละช่องนี้แหละ
มีการชกทั้งหมด สามสิบครั้งชนะถึงยี่สิบสี่
ช่องสามยี่สิบแปดเอสดี
ครั้งเลยทีเดียวค่ะ เธอแพ้เพียง หก ครั้งเท่านั้นนะคะในการชกค่ะ
มวยไทย กูเป็นฟ้า
นอกจากจะฟิตแล้วหน้าตายังสวยด้วยค่ะ
คุณจะเป็นใครคุณจะเป็นใคร โยโย่ คุณจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญโยโย่ มาดูมวยมันมันกันในช่องนี้แหละช่องนี้แหละช่องสามยี่สิบแปด เอส ดี มวยไทย กูเป็นฟ้าโย
เอาละครับท่านผู้ชมครับครับหรือว่าในรุ่นเฟเธอร์เวทกับอาเลน่าสิบสามเหรียญทาวเวอร์นักชกจากกรุงมินประเทศเบลารุสครับ
ครับไปดูประวัติของนักมวยทั้งคู่นะครับเริ่มต้นกันที่มุมแดงครับเพชรตาปีมกรุงเทพธนบุรีนะครับชื่อว่านางสาวอาริยาสาโหดนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นชาวจังหวัดพังงานะครับก็ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับปี การศึกษาในปีสามแล้วนะครับชกมาทั้งหมด หกสิบเอ็ด ครั้งครับชนะ สี่สิบ แพ้แพ้นี่ ยี่สิบ ครั้งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับล่าสุดเนี่ยชนะมีเรียมหงทองมวยไทยนะครับที่ กรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนทางด้านคู่ชกครับอาเลน่าสิบสามเหรียญทาวเวอร์นักชกจากกรุงมินครับประเทศเบลารุสนะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย สิบสามเหรียญรีสอร์ทนะครับ ผลงานการชก สี่สิบห้า ครั้งครับชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบสาม ครั้งครับครั้งล่าสุดเอาชนะอังเรมานะครับ ก็ เรียกว่าฝึกซ้อมในแบบมวยไทยสมัครเล่นมาก่อนนะครับสำหรับ อาเลน่าสิบสามเหรียญทาวเวอร์ ประเทศเบลารุสนั้นเป็นประเทศหนึ่งในแถบยุโรปนะครับที่ มียิมมวยไทยเกิดขึ้นหลายแห่งด้วยกันนะครับเรามีเคยมีการนำทีมนักมวยไทยครับไปจัดอยู่เป็นประจำ ถือว่าเป็นประเทศที่มีความชื่นชอบในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมวยไทยครับ
กับวันนี้คุณสายันสิบสามเหรียญนะครับ นำทีมยอดมวยอย่างแสงมณีมาเลยครับคุณพ่อคุณแม่ยกทีมมามาเชียร์ทางด้านเอลีนาสิบสามเหรียญทาวเวอร์ครับ คุณสมชายนิติวรรณกุลสนับสนุนอยู่ดูลีลาการไหว้ครูของเพชรตาปีครับม.กรุงเทพธนบุรี
อ้าวนี่เป็นลีลานะครับสาวน้อยปะแป้งครับ
ฮะ
สาวน้อยปะแป้งเป็นหนึ่งท่าที่ใช้ ในงานกิจกรรมนะครับ รวมใจถวายพ่อหลวงนะครับไหว้ครูมวยไทย นี่เป็นท่า
โชว์ต่อหน้าท่านอธิการบดีม.กรุงเทพธนบุรีนะครับ ยิ้มไปยิ้มย่องไปไหว้ครูสวยงามครับ ดร.บางออนเบญจาธิกุลก็ภาคภูมิใจในลูกศิษย์ของตัวเองเลยครับนี่ครับ
ครับ
ชกมวยไปด้วยส่งตัวเองเรียนนะคุณพิเชษฐ์ไม่ต้องขอสตุ้งสตังคุณแม่ทางบ้านเลยท่านดร.ชาญชัยพนัสท่านสุวัสดิ์ลิปตพัลลภยังปักหลักลุ้นให้กำลังใจคู่นี้อยู่ครับ
โอ้โห อ้าวนี่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของกีฬาเป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันบัตรมวยน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ก็ศึกษาอยู่ที่ม.กรุงเทพธนบุรีนะครับ
หลากหลายนะครับนักกีฬาเซปักตะกร้อนักฟุตบอลนักฟุตซอล อีกหลากหลายชนิด
ผู้บรรยายอีกหลายท่านผู้บรรยายอีกหลายท่านก็ศึกษาอยู่นะครับ
อ่า ครับ ครับบรรดาพี่ๆโปรโมเตอร์ก็ศึกษาอยู่ที่นั่นหลายหลายคนนะครับ ภายใต้การสนับสนุนของท่านดร.บังอรเบญจาธิกุลเห็นยิ้มย่องหน้าตาหวานๆอย่างนี้เดี๋ยวดูแข้งครับ ไม่ธรรมดานะครับแชมป์รายนี้เพชรตาปี ทางด้านกรรมการบนเวทีนางสาวบุญยอร เพ่งวิกนะครับเป็นผู้ชี้ขาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับ ไม่ธรรมดารายนี้เคยเป็นแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองมาแล้วนะครับทางด้านของเพชรตาปี สาวใต้ตาคมเลยครับว่ากันอย่างนั้น อย่าไปขอเบอร์โทรนะครับคุณพิเชษฐ์ พิจารณาให้ดีนะครับ อ่ะเข้าไปใกล้ๆครับ
อ่ะดูเอาแล้วครับแผลงสอน
ตัดไม้คมนาม ตัดไม้คมนามก่อนอ่า
ปากยิงเข้าไป
ดอกแรกโดนไม่โดนครับ
แม่
โดนไหมพิเชษฐ์โดนไหม
ไอเลน่าไอเลน่านี่เธอหน้าตาขึงมากเลยนะ
อ่าอ่า
ไม่เล่นด้วยเลยครับไม่เล่นด้วยเลย
ซ้ำซ้ำดาบที่สองดอกที่สอง
อ่ามีโยกหลบนิดนึง
ยังไม่โดนครับดอกที่สองยังไม่โดน ขยับเข้าไปใกล้ๆอีกนิดหนึ่ง
อ่าต้อง ต้องเบิกทางอีกทีนึง
อ่า
แม่ยิงไปที่ศีรษะเลยดีกว่ามั้งปากเข้าไปครับอ้าโอเค เรียบร้อยครับเข้าเป้า เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออลีน่าบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเดี๋ยวโดน
อ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรู้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อ่าเอาละครับ
นาง
กรรมการ
นางสาวบุญญาออนเพ็งวึกนะครับ
บุญยอร เพ็งวึกนะครับเรียกมาสัญญาณการชกในยกแรกชกสองนาที
อ่ะ
พักสองนาทีครับการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม ดับเบิลยู เอ็ม ซี
ก็ขยับเวทขึ้นมาครับจาก คู่แรกนะครับ ก็ถือว่าขยับใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ พยายามเดินเข้าหาครับทางด้านเอเลนา
โอ้โห กองเชียร์ กองเชียร์ทีมของเบลารุส นำโดยแสงมณีอุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมเอาละครับ มาให้กำลังใจครับวันนี้ ต้องแชมป์สถานเดียวครับ
เอาครับไม่มีตัวเลือกนะครับ ยอดมวยอย่างแสงมณีมาลุ้นอยู่หลังมุมน้ำเงินคุณสายันคุณพ่อคุณแม่ของแสงมณีขณะที่หลังมุมแดงนั้นแปะสายสี่ครับ มียาฉีดมาแล้วครับชนะมีรับไปหนึ่งกำปั้นแน่นอน
ครับ
อ้าวเป็นทุนการศึกษาไป
นี่ นี่เป็น อีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของศิลปะมวยไทยแล้วก็ส่งเสริมม.กรุงเทพธนบุรีนะครับนักมวยคนไหนที่ ได้รับชัยชนะ ทุกครั้งครับที่ขึ้นชกรับไปเลยครับ ครั้งละ สองหมื่น บาทส่วนมวยหญิงวันนี้รับไปแบบออเดิร์ฟก่อนนะครับ
อุ้ย อ้าวครับเล่นเจ็บๆแล้วนะครับเล่นบทโหดแล้วครับทั้งคู่ อย่างที่เรียนไว้น้องแชมป์อย่าไปเผลอไผลขอเบอร์โทรนะเดี๋ยวโดนแข้ง
ดูพิจารณากันดีๆครับว่าแข้งเนี่ยหนักแค่ไหนครับ เพชรตาปี จดจดจ้องจ้องครับหลอกนิดนึงครับ
โอ้
เอาครับ
แม่ลีลานี้เหมือนได้กับแสนชัยมาเลยครับกระโดดเตะสองเท้า แม่ท่าทางปราดเปรียวใช้ได้เลยนะครับเอเลนาอาเลนาว่างแข้งขวาแข้งซ้ายขึ้นไปลุกไล่มาเอาแล้วครับเริ่มบูแล้วครับอาเลนายิงหมัดล็อกมากดคอตี เอาแล้วครับเพชรตาปีเอาคืนแหมเอาละครับโอ้ยเด้งด้วยขวา
ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเยอะครับแค่ยกแรก ก็เปิดหลักสูบจู่โจมแล้วครับ ยามว่างของเพชรตาปี ก็ไปดูมวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยบ่อยครับพักเดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับกลับมาดูไฮไลท์ครับ ยกแรกของการถ่ายทอดสดคู่ที่สองครับ เพชรตาปียกนี้เชื่อว่าน่าจะสนุกขึ้นแหละครับ เพชรตาปีมุมแดงครับเจ้าของแชมป์ครับ ส่วนทางด้านเอเลน่าครับมุมน้ำเงินครับเบลารุสมาเก็บตัวอยู่ที่สิบสามเหรียญครับ
โอ้ยแข้งขวาของเพชรตาปี วางแล้วรวบครับเอาครับคู่นี้น้ำหนักตัวเยอะขึ้นมาหน่อยครับอาวุธรุนแรงมากขึ้น เริ่มจะทวีความเข้มข้นแล้วครับอาวุธ มาตามแรงน้ำหนักตัวโอมและเด้งตี อ่าบิดไปบิดมาอยู่ข้างล่างครับ
เอาละครับหน้าตาตอนนี้นี่ขึงขังทั้งคู่เลยครับ
ไม่มีรอยยิ้มแล้วนะครับเพชรตาปีมาในสวมบทโหดแล้วออกโดนหมัดหนึ่งสองเข้าไป เอเลนาอาศัยความใหญ่ความแรงแข็งแรง เดินบทโหมด้วยเข่า รูดมาเร่งตีครับเพชรตาปี
ขยับเดินครับวงในครับปิดตีครับเอาครับตีคาเชือกได้ครับเพชรตาปี เอเลน่าในก่อนที่จะมาชกอาชีพนี่เป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นนะครับห้าสิบสี่กิโลกรัมเลยครับ ขยับเข้าหาครับวางแข้งขวาโอ้ยโดนหมัดมีสะดุ้งเหมือนกันครับเอเลน่าแล้วแข้งขวาคืนไปครับ
ยังเก็บอาวุธบังอาวุธไม่เป็นนะครับอารีนาเอาละครับ โดนเข้าไปเต็มชายโครงสองเม็ดแล้วนะครับ ดูว่าจะแก้การด้วยการต่อยสวนแข้งหรือเปล่า
พยายามจะดึงจังหวะนิดหนึ่งนะครับให้เพชรตาปีเป็นฝ่ายเดินบ้างครับแข้งขวามา
เมื่อสักครู่นั้นูเออ
ต มมาแล้วครับสองดอก
เมื่อสักครู่นั้นเป็นแสงมณีนะครับเจ้าบอล อดีตเข็มขัดเจ็ดเส้นครับรายนี้ มาลุ้นมาเชียร์เอลิน่าอ้าวนี่ครับหมัดของเอลิน่าใช้ได้ครับ โดนหน้าแหงนหน้าหงายเหมือนกันเพชรตาปี โดนหมัดป้ายหน้าไว้กดไว้ตีได้หรือเปล่าตีได้หรือเปล่าแชมป์
ยังตีไม่ได้ครับอ่ากรรมการต้องแยกออกไปก่อนครับ แสงมณีเนี่ยมาติวเข้มแข้งให้ทางด้านเอเลน่าโดยเฉพาะครับ แล้วก็หมดยกที่สองครับพักกันก่อนครับ ชมไฮไลท์ครับยกที่สองครับจังหวะเฮเลน่าเปิดเกมก่อนครับ แข้งขวาเจอขวาคืนของเพชรตาปีครับ แข้งขวานี่หนักต้องบอกว่าหนักแล้วก็รุนแรงครับนี่ทางด้านแสงมณีครับมาติวเข้มให้ทางด้าน
มาติดตามมหกรรมมวยหญิงโลกสืบสานตำนานนักสู้ บูรพกษัตริย์และวีรสตรีไทยกันต่อนะครับยกสามครับกำลังเข้มข้นครับ
เอาครับครึ่งทางครับ แชมป์นี่จะอยู่ที่ใครครับ คู่แรกอ้าวโดนหมัดมีอาการครับเอเลน่า ช่วงพักยกที่ผ่านมาเนี่ยแสงมณีขึ้นไปติวเข้มด้วยตัวเองเลยนะครับ ดูการยืนมวยเนี่ยไม่ธรรมดาครับเอเลน่า แข้งขวาไปยังเก็บได้เก็บได้โอ้แล้วคืนด้วยซ้ายมาได้ครับเพชรตาปี
เริ่มจะมีแข้งขวานำไปก่อนครับ อาเลน่า อาวุธเสริมแข้งขวาเพชรตาปีขึ้นมาหมัดขวาขวางหน้าดันแทงขวางหน้าไว้เพชรตาปีก็ไว้ตีเข่าซ้ายเอาแล้วครับโอ้โห
เอาละครับ อย่างนี้อร่อยแล้วครับได้หมดถ้าสดชื่นแล้วครับคุณแชมป์
โอ้โห
อย่างนี้สับวัยรุ่นมาแล้วอร่อยขึ้นหน่อยครับอย่างนี้
แม่มาทุกลูกจริงครับเอเลน่าไม่ได้มีแค่หมัดแค่แข้งอย่างเดียวมีงัดศอกเข้ามาเอาโดนคืนเหมือนกันวงในลัดแล้วตีได้ครับเอเลน่า โอ้แล้วตีแล้วดันไปที่เชือกด้วยครับ
ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยครับมีศอกวงในมีเข่าครับแม่เอาแล้วครับ อาเลน่า อยากจะคว้าแชมป์เปี้ยนครับเอาเข็มขัดกลับ อาขยับเดินเบียดนิดนึงแข้งซ้ายมาปักศอกขยี้แหมเพชรตาปีเพชรตาปีก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ครับแหมไม่ยอมอยู่ห่างครับลงล่างรัดไว้แล้วเททิ้งลงไป
หักไปหักมาเอเลน่านั้นอยู่ร่างนะครับ เบลารุสนั้นเป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นโลกเยอะนะครับทั้งชายแล้วก็หญิงตอนนี้พัฒนาเข้ามาสู่รูปแบบอาชีพแล้วแม่พลังกำปั้นใช้ได้แล้วครับคุณแชมป์
ใช่ครับแล้ววงในครับดูล็อกครับเด้งตีเพชรตาปีแทงขึ้น พยายามจะดันไปที่เชือกครับโอ้เอเลน่าขยันกว่าครับแล้วก็เสียบเข้าแล้วก็คาไว้ครับ
วงในนี่ชกไปชกมาครับอารีนา ดีขึ้นแล้วครับ แม่วงในนั้นดูว่ามีภาษีกว่าครับเอาด้านล่างบอกเดินเดินเดินแม่เดี๋ยวมาเดินยกต่อไปครับ
เอาครับผ่านพ้นไปสามยกครับภาพช้ายกที่สามครับ เอเลน่ามีเหลี่ยมครับแล้วก็วงในเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ โอ้โหทำเอาเพชรตาปีเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดครับนี่ครับเพื่อนๆครับ ทางด้านเพชร
ให้กับนักมวยทั้งคู่ให้สัญญาณสับมือยกสี่ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับเอาละครับ
ว่ากันต่อครับเมืองไทยประกันภัยน้ำดื่มสิงห์ บอกป้ายโฆษณาแล้วแม่ออกมากระทุ้งเข่าเลยครับ เร่งขึ้นมานะครับทั้งคู่ไฮไลท์ไฮไลท์ ใครจะได้คาดเข็มขัดเข็มขัดจะเปลี่ยนเอวหรือเปล่า
โอ้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ ยกนี้ยกสำคัญครับยกที่สี่ จะเตะยังไม่เตะครับโยกหลอกนิดนึงเอเลน่าหัวแข้งขวาเจอแข้งซ้าย
โอ้ยทีมเชียร์นั้นบอกว่าเดิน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 เตะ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 ปั้มตีปั้มตีเอาละครับโอ้โห ได้ลูกขยันครับ
หลังมุมน้ำเงินหลังมุมแดงนี่มันไม่แพ้บนเวทีครับ คุณสายันสิบสามเหรียญ แสงมณีทีมงานมกรุงเทพธนบุรี สุดเสียงสุดสวัสดิ์ขาดใจเชียร์เพื่อร่วมค่าย โอ้โหคู่นี้สมราคาขึ้นมาหน่อยครับ
โอ้สูสีจริงๆครับ ถึงตอนนี้นี่ยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าใครที่จะเป็นผู้คว้าแชมป์ครับ เตะหลุดไปหลุดแล้วเจอเสียรูปเสียทรงครับเอเลน่า ยิ้มเขินๆนิดนึงครับเดินต่อ
ได้ยินเสียงเจ๋วเจ๋วอยู่ข้างๆครับแม่โอ้โห มีลูกฟาดกับหลังด้วยครับ
แม่
นี่ครับทีเด็ดครับ
นี่แหละครับกังหันต้องลมครับหมุนไปหมุนมา นักมวยไทยคนไทยโดนอย่างนี้น็อกมาหลายรายแล้วนะครับ ลูกผสมแล้วครับอ้าวแล้วครับ ไม่ใช่งานง่ายอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับไอ้ที่เห็นนั้นอาจจะไม่ใช่คุณแชมป์
โอ้โหมั่นอกมั่นใจครับเอาครับเดินมาวงในตี เพชรตาปีตีคืนเอเลน่าตี โอ้โหแลกกันแล้วครับวงใน
ต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างแทงครับไม่มีใครยอมใคร
โอ้โหเรียกว่าปรับระดับเกมขึ้นมาทันทีเลยครับเอเลน่าช่วงท้ายเกมทีมงานบอกเดิน
โอ้ โห
เดินอีกเร็วเร็ว quick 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 ก็บอกปัดพันกับปัดขวาทีหนึ่งที
แม่ประเภทปลายแรงครับประเภทปลายแรงครับ
โอ้โห
พักให้น้ำเดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับมา
ดูภาพช้าครับโอ้โหนี่ครับจังหวะลูกผสมครับ จะสอกกลับแต่โดนหมัดครับโดนไปเต็มๆเลยครับอ่าแล้วก็นี่เป็นจังหวะที่ เพชรตาปีนี่โดนหมัดครับโอ้โห
คุณณรงค์ว่องประเสริฐการลุ้นอยู่ครับ
เอาครับติดตามครับสองนาทีสุดท้ายครับ ความสนุกดูเดือดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ดูกันว่ายกสุดท้ายจะเป็นยังไง เอเลน่าออกมามีหมัดวงในขวางได้ขวางได้แล้วตีได้ครับเพชรตาปี พยายามดันไปที่เชือกแล้วก็แทงครับ ห่มที่เชือก
แม่เกมแบบนี้ครับถือว่าสร้างความหนักใจให้กับกรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะมันเกมมันคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับแต่ถ้าถามว่ายกที่แล้วเป็นของใครนี่ผมมองว่าน้ำเงินดีกว่านะครับยกที่สี่นะครับยกที่สี่นะครับ
เอาละครับ ผู้บรรยายก็เสียงแตกแล้วนะครับคู่นี้อ้าวครับฟัดไปฟัดมาครับ อาเลน่าอยู่ล่างเพชรตาปีอยู่บนอ้าวขึ้นมาล้มแล้วต้องสู้ครับชีวิตคือการต่อสู้มาอีกแล้วครับ กังหันต้องลมม้วนหลังม้วนหน้าต่อยหมัด หัวนัวพัวพันไปเรื่อยแล้วครับ
โอ้โหมาเป็นชุดครับ ตั้งรับยังไงครับเพชรตาปี
แม่นักมวยไทยเรานี่มีจุดอ่อนแล้วคือโดนหมัดแล้วมักจะ ป้องกันไม่เป็นนะครับ น่าจะหงายตลอดครับอาเลน่ามาแล้วพยายามเดินกระโดดทั้งขา แข้งขวามีหมัดอีกทีแข้งขวาหนึ่งที แม่เป็นฝ่ายเปิดเกมตลอดครับอาเลน่า
ประเภทปลายแรงครับอารีนายิ่งชกยิ่งแรง โอ้ลูกขยันครับลูกขยันครับอารีนาจะเข้าตากรรมการหรือเปล่า
โอ้โหตอนนี้นี่กองเชียร์เนี่ยต้องบอกว่าเสียงนี่ดัง ดังสนั่นเวทีเลยครับเดินต่อครับเอเลน่า ช่วงปลายยกแล้วครับ จะเดินเข้าไปต่อยมาแล้ววงในครับวงในใครตีได้ ตีเข่าซ้ายครับเอเลน่าเพชรตาปีพยายามป้องกันตัวครับอ้าวครับ
สมราคาสมศักดิ์ศรีครับคุ้มค่าทุกนาทีครับ ช่องสาม เอส ดี ยี่สิบแปดนี่ครับกิจกรรมมวยหญิงมหกรรมมวยโลกครบห้ายกครับสวมกอดเป็นเพื่อนกัน เอาครับเดี๋ยวสักครู่รอลุ้นการประกาศคะแนนอย่างเป็น
เรากำลังรอลุ้นคะแนนด้วยใจจดจ่อนะครับกำลังมีการรวมคะแนนกันอยู่ ใครจะได้รับการชูมือนะครับเพชรตาปีจะป้องกันแชมป์ไว้ได้หรือว่าเข็มขัดแชมป์จะตกเป็นของฮาเลน่าสิบสามเหรียญทาวเวอร์จากเบลารุสครับอยู่ทางด้านขวามือกรรมการบุญญอรเพนวุฒิครับเอาละครับไปบนเวทีครับพบกับน้อง ปวงชนครับ รอลุ้นคะแนนไปพร้อมๆกันครับ
มาแล้วค่ะสำหรับนะคะนัดค่ะป้องกันป้องกันแชมป์นะคะ ก็จะบอกว่าค่ะเราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรอบนี้ค่ะ เชื่อว่านะคะคงมีหลายๆคนเนี่ยไหนใครเชียร์ฝ่ายสีแดงบ้างคะขอเสียงหน่อยค่ะ และขอเสียงให้ฝ่ายน้ำเงินด้วยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่านะคะทั้งสองฝ่ายวันนี้นะคะ ก็นะคะมีผู้เชียร์มาเยอะมากๆจริงๆค่ะ แต่ว่าสำหรับค่ะผู้ชนะในวันนี้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นฝ่ายสีแดงเพชรตาปีมกรุงเทพธนบุรีค่ะ
โยโย มวยไทย
ลำดับต่อไปค่ะ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญนะคะพระท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภค่ะ อดีตรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ช่องนี้แหละช่องนี้แหละ
ประธานนะคะอำนวยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ช่องสามยี่สิบแปด
แล้วก็รวมไปถึงคณะกรรมการการจัดการแข่งขันนะคะ ในครั้งนี้ขึ้นมาคาดเข็มขัดค่ะ ให้กับแชมเปี้ยนสภามวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม ซี รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมค่ะ นั่นก็คือเพชรตาปีนั่นเอง
โยโย มาดูมวยมันมันกันในช่องนี้แหละช่องนี้แหละช่องสามยี่สิบแปด เอส ดี มวยไทย อูเบนฟ้าโย
สำหรับการแข่งขันดีๆแบบนี้นะคะ จะถูกจัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มวยมันมวย
อย่าลืมติดตามนะคะ
มวยไทย
Women Fight ด้วยค่ะสำหรับ Women Fight Muay Thai World Championship นั่นเองค่ะ
ว้า ฟ้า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 
แล้วก็นะคะการแข่งขันดีๆแบบนี้เนี่ยจะมีกันขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ เรามีสปอนเซอร์น่ารักน่ารักนะคะ เยอะแยะเลยค่ะหลายท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น